โอ้
ว้าว
มันเป็นแบบไหนนี่
อุ้ยช็อกโกแลตค่ะทุกคนอุ้ย
ช็อกโกแลตอันใหม่
นึกว่าไข่ไดโนเสาร์นะทุกคนดูนึกว่าไข่ไดโนเสาร์
เนาะ
ไหนเอาขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ขอดูชัดๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูนะ สวัสดีค่ะทุกค
ส
น
วัสดีค่ะทุกคน
นี่ค่ะวันนี้เราก็จะมาแกะขนมลุ้นโมเดลกันนะคะทุกคนนี่ค่ะวันนี้เราก็อยู่ในตรีมของ
เอโคนันนักสืบจิ๋วนักสืบจิ๋วโคนัน
นักสืบจิ๋วโคนันนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไข่จิ๋วนะคะของนักสืบโคนันนะคะทุกคนเราได้วันนี้เราได้โคนันมาทั้งหมดนี่ค่ะทุกคนห้ากล่องเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแรกกันเลยนะคะทุกคนว่าวันนี้เราจะได้เป็นโมเดลตัวอะไรนี่ค่ะทุกคน โมเดลของเราแต่ละตัว เห็นแล้วมีความสุขมากๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเรามาเริ่มแกะกันเลยไหนนี่แกะเลย
ของแหละ
อ่ะดูด้านข้างหน่อยขอดูด้านข้างหน่อยค่ะ
ก็จะดูแบบ
อยากได้เป็นตัวอะไรคะดู
อยากได้จอมโจรคิด
ดูทุกคนดูซูมซูม จำจนคิดมีเยอะแล้ว
ไม่มีจอมโจรคิดเลย
เอ้า
ไม่มี
จำจนคิดอ๋ออ๋ออ๋อ
จอมโจรคิด
อ๋อหมวกสีขาวทุกคนใช่แม่สับสนโอเคแต่แม่อยากได้รันเรายังไม่มีรันนะ
ลัน
เราจะมาลุ้นกันว่าห้ากล่องนี้เราจะได้รันหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยโอเค ตัวนี้มันจะเป็นไข่ช็อกโกแลตนะทุกคน
ให้ลุ้นยี่สิบสามแบบ
มีให้ลุ้นยี่สิบสามแบบเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดลนะคะทุกคนขนมตัวนี้ นี่ค่ะ อู้ทุกคนดูไข่นะเดี๋ยวดูอุ้ยแพ็กเกจใหม่สีน้ำเงินด้วยไหนดูด้านข้างหน่อยค่ะ
อู้แพ็กเกจใหม่ ใช่ไหมอะลืมแล้ว
ตัวนี้จะเป็นไข่นะคะทุกคนนี่ค่ะขอดูหน่อยซูมซูมซูมเดี๋ยวแป๊บ เอาวางไข่ตรงนี้หน่อยขอเก็บภาพหน่อยค่ะนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะด้านในกล่องนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นไข่ประมาณนี้นี่ค่ะ แกะมานี่เรามาแกะไข่อีกเลยนี่ค่ะ มันจะห่อไว้ข้างในมันจะเป็นอะไรเราไปลุ้นกันค่ะ
โอ้
ว้าว
มันเป็นแบบไหนนี่
อุ้ยช็อกโกแลตค่ะทุกคนอุ้ย
ช็อกโกแลตอันใหม่
นึกว่าไข่ไดโนเสาร์นะทุกคนดูนึกว่าไข่ไดโนเสาร์
เนาะ
ไหนเอาขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ขอดูชัดๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูนะ
เป็นแบบไหนนะเนี่ย
อุ้ยนี่ค่ะเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน แม่นึกว่าไข่ไดโนเสาร์นะทุกคนเดี๋ยวดูค่ะแป๊บนึงนะคะ ขอดูด้านข้างให้ทั่ว ว้าว โอเค แกะไข่กันเลย แกะเราต้องทำไงลูก อู้หู อ่ะอ่ะเอากล่องมาใส่เดี๋ยวแป๊บนึงใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้ก่อน ใส่กล่องไว้ก่อน ทุกคนเราจะยังไม่กินช็อกโกแลตนะ เราจะมาลุ้นไข่กันก่อน ไหนมีทิชชู่ไหมทิชชู่มาเช็ดหน่อยทิชชู่อยู่ไหน
หนูกินแล้ว
อร่อยไหม ข้างในทุกคนดูดูช็อกโกแลตนะ ข้างนอกจะเป็นเคลือบช็อกโกแลต ข้างในจะเป็น
ไม่เหมือนเดิม
นี่ค่ะ white chocolate ทุกคน อุ้ย ขอชิมหน่อยนะ
ไม่เหมือนเดิมมัน
อือหือ
มากเลย
อร่อย เอาแผ่นเล็กก็ได้ทิชชู่แผ่นเล็กมาเช็ดไอ้นี่ก่อน ทุกคนดูไข่จิ๋วของเราอยู่ในนี้ อ่ะเช็ดไข่เช็ดไข่
ว้าว
เฮ้ย อร่อยอ่ะทุกคน
ไข่ตก
ช็อกโกแลตอร่อย กล่องนึงอยู่ที่ประมาณกี่ร้อยเยนตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย ไม่เกินสามร้อยเยน หกสิบถึงเก้าสิบบาทนะคะทุกคนนี่ค่ะ หกสิบถึงเก้าสิบบาท
อุ้ยเราเราอย่าเพิ่งช็อกโกแลตมา
โอ้ยหกหมดเลย ตายแล้วระวังฉากของเราเปื้อน
มาลุ้นที่โคนันกัน
เรามาลุ้นที่ไข่จิ๋วกันค่ะทุกคน
แกไม่ออก มันอัดแน่นกว่าเดิมด้วยนี่
ได้แล้ว อุ้ยอุ้ย
อ่าคนเดิมอ่า
อะไร โอ้โห ได้นี่อีกแล้ว อะไรนะ แม่ลืมชื่อ เขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อ
เนี่ย ไอตัวตลกเนี่ย
ยิน
เขาชื่อยินเนี่ย มาทุกคลิปเลย คุณ
สามตัวที่สามแล้วเนี่ย
ถามหน่อยคุณไม่ใช่พระเอก คุณมาอะไรบ่อยๆ
เนาะ
เราได้ไปตัวที่สามอ่ะ ทุกคนมาประกอบกันเลย
ประกอบ ถึงจะไม่ใช่แต่
นี่ค่ะ เราได้เป็นตัวนี้ค่ะทุกคน จิน
จิน
ยิน ไอ้พวกชายชุดดำนะทุกคน เห็นไหม กล้อง ทำไมเธอไม่ซูมกล้องจับ
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่
อ่ะไหนดู ตอนนี้จะมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบเขาจะมีอะไรบ้าง ทั้งหมดมีกี่ชิ้นลูก
มีเสื้อโค้ทมี
มีเสื้อโค้ทนะคะทุกคน
มีเสื้อด้านในแล้วก็มีแขน
มีคอเสื้อ มีแขน เดี๋ยวเราประกอบแขน
เขาพิการขาก็เลยไม่มีขา
ใช่ เขาก็มีครึ่งเดียวละเธอ
<laughs>
นี่ค่ะประกอบแขนเข้าไป
เอ๊ะ ไม่เขาเลย
แต่งวดที่แล้วนี่คือว่าหัวเขาถอดประกอบได้นะทุกคน แต่ตอนนี้มาเขามาประกอบให้พร้อม
<laughs> มันมันมัน
เออ ดูดูดูทุกคนดูนะ ถ้าหัวไม่ประกอบ ทุกคนดูหน้าตามันน่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
ทุกคนดูสิน่ากลัวมากเลย
เอ๊ะ
มีหัวมาแบบนี้ คนดูหัว น่ากลัวมากเลย
มันเหมือนคนแปลกมากอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะใส่คอไปคราวนี้ทุกคนดูนะ ใส่คอไป จึง
น่าเกลียดมากเลย
ใส่ผมไป ไหนเอามือนี้ออกหน่อยค่ะบัง ใส่ผมไป
<laughs> น่าเกลียดอะ
เอาแบบนี้เอาเป็นไอ้หัวล้านเลยนะคะ
เออ
จิน
จีนว้าวหมวกตก
ตอนนี้เรามีชิ้นทั้งหมดกี่ตัวแล้วสามตัวแล้วทุกคน
สามตัว
เราอยากได้รัน คุณไม่ใช่พระเอกนะคะ คุณจะมาอะไรบ่อยๆคะคน
ทำไมมันใช้ไม่ได้อะมันใช้ไม่ได้
กับด้านอันนี้อยู่ด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะดูดูทุกคนแม่จะประกอบให้ดู อันนี้คือด้านหน้าของมัน
ช็อกโกแลตคืออร่อยมากเลย ไม่มันมันผิดด้าน
แรกอร่อยจริง
เราทำผิดด้าน นี่ไง
เออผมก็จะเอียงหน่อยเอามือออกบ้างบ้างเธอบ้างมือเธอใหญ่ใหญ่
เนาะ
อ่ามีทั้งหมดสามตัวแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยมาเยอะจัง
แปดสาม
นี่ค่ะ อี พี นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเรามาลุ้นกันว่า
เออ
เราจะได้โมเดลอะไรกับอนุโคอะไรนะ
ไอดูว่า
เอเอโดงาวะโคนันนี่ค่ะเขาบอกจุจุ